ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน
วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดสองกับเก้า ฟัน สอง สอง ชุดสามตัว สอง สอง เก้า เจาะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สอง เจ็ด และ สอง แปด ชุดสามตัว สาม สี่ สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ